ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเอาลูกหว้านะครับ ที่เห็น เป็นต้นอยู่ข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวจะพามา ปีนต้นลูกหว้าแล้วก็เอาลูกมันมาชิมดูนะครับ ไปลุยกันเลย ลูกหว้านะครับ มันจะเป็น ผลไม้ ที่พบเห็นได้ทุก ภาคของประเทศไทยนะครับ ลูกอ่อนเนี่ยจะสีเขียวนะครับ ส่วนลูกสุกจะสีดำนะครับ สีดำผิวเกลี้ยงนะครับ สีดำผิวเกลี้ยงแล้วก็ ส่วนคุณประโยชน์เนี่ยก็ต้นเนี่ยเปลือกสามารถใช้เอาไปต้ม เป็นยาสมุนไพรได้นะครับ แก้ท้องเสียท้องบิดได้นะครับ แล้วก็เนื้อไม้เนี่ยนำไปใช้ทำสิ่งปลูกสร้างได้นะครับ อย่างเช่นบ้านเรือนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนผลของ ลูกหว้านะครับ มันจะออกช่วงเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็มาสุกเดือนพฤษภานะครับ ลูกที่ สุกสนิทเนี่ยจะสีดำนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะครับ อันนี้จะใหญ่กว่าลูก อันนี้ ต้นนี้จะ ลูกจะใหญ่กว่าต้นที่แล้วเนี่ยประมาณ 4-5 เท่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอยลูกให้ดูนะครับ พันลูกเล็กกับพันลูกใหญ่นะครับ ฝั่งขวามือเนี่ย พันลูกเล็กกับพันลูกใหญ่นะครับ ฝั่งขวามือจะเป็นพันลูกใหญ่นะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นพันลูกเล็กนะครับ พันลูกใหญ่เนี่ย ลูกก็เกือบเกือบฝา M150 นะครับ อันนี้ซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับพ่อกับแม่ปลูกได้ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ อ๋อต้นลูกเล็กเนี่ย ประมาณ10 ปีนะครับ ส่วน ลูกใหญ่ในประมาณ 7-8 ปีนะครับ ที่ปลูกมานะครับ